อยู่กับเกมเดิมนะครับ แต่ว่ารอบเนี้ยจะเป็นแบบสเก็ตบอร์ดนะครับ รอบที่แล้วเป็นแบบบันเออจักรยานใช่ไหม มา นี่คือเดินนะครับเดิน อันนี้คือตีลังกาเลย เออ นี่ อันนี้คือตีลังกานะครับ โอ้โห นี่นี่อันนี้ตีลังกา อันนี้หมุน เออ เหมือนเดิมเลยอ่ะ มันจักรยานเป๊ะเลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตรงนี้ อันนี้ตีลังกา อันนี้ยกหลัง ยกล้อ แต่ อันนี้ผมก็เคยทำอยู่ ผมทำบ่อยด้วย ลงศพ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มันมีสิ่งอย่างที่เข้ามาก็คือเดิน เพื่ออะไรวะ แต่ก็แต่ก็ดีนะครับ มันแบบ อ่ะ อันนี้ตีลังกา อันนี้ตีลังกาหลัง อันนี้หมุน อันนี้หมุน อันนี้หมุนอีก หมุนทางนี้ แล้วก็สกีบอร์ด อีอีอูอาอาเจียนเจียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรวะ เอ้าอยู่ดีๆก็ลง เยี่ย เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเรา รอบที่มีจักรยานอ่ะผมผมเพิ่งรู้นะ ว่ามันมีคนแล้วก็มีควายตรงนั้นด้วย <laughs> ไม่ใช่มันมันมันเหมือน มันไม่ใช่หมีควายหรอกเป็นหมีขั้วโลก ใช่ป่ะหมีเอ็มหิมะ นี่ดิเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้น ให้ทุกคนดู มันขึ้นยากว่ะ ก็แค่กระโดดลงไปนี่ อุ้ยจะถึงแล้ว มันอยู่ในตอนนี้วะ ถอยถอยเบรก โอ้ยมันถอยไม่ได้นี่หว่า เอียงโอ้ย อะไรของเองเนี่ย ผู้ชายหนุ่มหล่อสุดเก๋า เป็นอะไรของเองวะเนี่ย เฮ้ย นี่ ฮะ เดี๋ยวมากระโดดในกาสามสองหนึ่งเยอะดิหัวโขกไม้ อ่ะ โอ้คลิปนี้นี่มีแค่สามนาทีพอนะครับ ตอนนี้ใกล้จะสามนาทีอันนี้สองนาทีครึ่งแล้ว เอ้ย อุ้ยยังไง เชียบเออ ลงได้ไหมไม่ได้ โอ้ย โอ้เดี๋ยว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  โย เฮ้ยขึ้นซึนามิไม่ใช่ อยู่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  เอาสองนาทีแล้วเหรอโอเคทุกคนบายบายแล้วผมจะทำให้ดู กระโดดตีลังกาลิงย่า